หย่ากันมาได้หนึ่งปีแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดๆงงอยู่ๆอดีตสามีก็ส่งของแปลกๆมาให้ผ่านไปสามวันพอเปิดดูน้ำตาก็ไหลพรากทันทีหนึ่งปีที่แล้วฉันกับอดีตสามีหย่ากันทั้งสองต่างเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นสาเหตุองค์ปัญหาทั้งหมดและคิดว่าชีวิตส่วนตัวจะดีขึ้นแต่สามวันก่อนเขาก็ส่งพัสดุมาให้ฉันฉันทิ้งมันไว้ใต้โต๊ะโดยไม่คิดจะเปิดดูจนวันที่สามฉันจึงเปิดมันออกและรู้ว่ามีบางสิ่งที่เราทั้งคู่ทำผิดไปนี่คือเรื่องราวที่คุณหลี่แม่เลี้ยงเดี่ยวชาวจีนที่ได้โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเรื่องราวนี้ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วจุดกระแสถกเถียงเกี่ยวกับความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกและความหมายที่แท้จริงของครอบครัวหลังจากหย่ากับสามีคุณหลี่ได้อยู่กับลูกชายวัยแปดปีแม้ว่าชีวิตจะยุ่งเหยิงแต่เธอพยายามดูแลลูกให้ดีที่สุด ทั้งในเรื่องการเรียนและกิจวัตรประจำวันเพราะเหมาะกับบอกตัวเองว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดีแต่ในใจเธอยังคงเก็บความโกรธเคืองอดีตสามีและเชื่อว่าเขาคือสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวล่มสลายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอได้รับพัสดุจากอดีตสามีซึ่งข้างในไม่มีข้อความใดๆเธอทิ้งมันไว้ใต้โต๊ะเพราะคิดว่าเขาคงไม่ได้ส่งอะไรที่มีค่าสามวันต่อมาขณะทำความสะอาดบ้านคุณหลี่เปิดพัสดุออกภายในมีแผ่นกระดาษหนาๆสมุดบันทึกหลายเล่มและจดหมายหนึ่งฉบับในจดหมายอดีตสามีของเธอเขียนว่านี่คือสิ่งที่เขาบันทึกไว้ตลอดปีที่ผ่านมาเป็นความทรงจำระหว่างเขากับลูก เขาหวังว่าเธอจะอ่านมันอย่างละเอียดเพื่อเข้าใจว่าลูกต้องการอะไรคุณลีเปิดอ่านและพบว่าภายในมีบันทึกการสนทนาของอดีตสามีกับลูกบางภาพวาดที่ลูกชายวาด และรายการสิ่งที่ลูกต้องการโดยเฉพาะจดหมายหนึ่งที่ลูกชายเขียนลับๆว่า หนูอยากให้พ่อแม่ไม่ทะเลาะกันอีกคำเหล่านั้นเหมือนมีดแหลมที่ทิ่มแทงหัวใจของเธอน้ำตาของเธอหลั่งไหลไม่หยุดคุณลีเล่าว่าสิ่งที่ทำให้เธอเจ็บปวดที่สุดคือข้อความในภาพวาดของลูกชายที่เขียนว่า หนูอยากให้พ่อแม่ยิ้มและทานข้าวด้วยกันเธอเพิ่งตระหนักว่าผลจากการทะเลาะกันระหว่างเธอกับอดีตสามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่สุดคือบุตรชายของพวกเขาหลังจากหย่ากันเธอคิดว่าการดูแลลูกอย่างเต็มที่จะช่วยทดแทนแต่แท้จริงแล้วเธอลืมไปว่าลูกต้องการความรักและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นจากอทั้งสองฝ่ายนักจิตวิทยากล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อพัฒนาการของเด็กแม้ว่าแม่และพ่อจะหย่ากันเด็กยังคงปรารถนาครอบครัวที่อบอุ่นที่ซึ่งพวกเขารู้สึกถึงความรักและความมั่นคงเรื่องราวของคุณหลี่ได้จุดกระแสถกเถียงมากมายหลายคนรู้สึกเห็นใจและแบ่งปันประสบการณ์ที่คล้ายกันขณะเดียวกันบางคนก็เริ่มมองย้อนกลับไปถึงข้อผิดพลาดในการเลี้ยงดูลูกของตัวเองการเลี้ยงดูลูกไม่เพียงแค่การตอบสนองความต้องการทางวัตถุหรือแค่การเลี้ยงให้โตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจอารมณ์และความต้องการลึกๆของลูกพร้อมสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกการหย่ากันไม่ได้หมายความว่าความเป็นครอบครัวจะจบลงพ่อแม่ยังคงเป็นเสาหลักทางอารมณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กหากพ่อแม่ไม่สามารถสื่อสารและร่วมมือ อาการได้เด็กจะเติบโตขึ้นด้วยความรู้สึกไม่มั่นคงและขาดแคลนความรักซึ่งอาจนำไปสู่บาดแผลที่ติดตัวไปจนโต